ถ้าเอาน้าตังค์คืน แล้วผมเอาตังค์ที่ไหนไปให้บริษัท
อย่าเพิ่งหนีเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอะไรเอ้าไม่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 ถ้าเอาน้าตังค์คืน แล้วผมเอาตังค์ที่ไหนไปให้บริษัท
เดี๋ยวไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เอางี้
ไม่ได้ไม่ได้
พี่พี่เคลียร์พี่เคลียร์กับร้านที่พี่สั่งก่อน
ไม่ได้อย่าเพิ่งหนี
ไม่พี่พี่เคลียร์
อย่าเพิ่งหนีเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอะไรเอ้า
เดี๋ยวเอาตังค์คืนมาก่อนแจ้งแจ้งดิ
เอาผมแจ้งความนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับผมก่อนสิคุยกับผมก่อนสิพี่คุยกับทางร้านที่พี่สั่งก่อน
โทรไปดิที่ร้านยังโทรไป
เอาพี่สั่งที่ไหนพี่ก็โทรโทรไปสิพี่โทรไปคุยกับที่ร้านสิพี่ส่งที่สั่งที่ไหนอ่ะ
โดนหลอก
ไม่ได้ไม่ได้
หลอกมาหลอกเนี่ย
ไม่ได้
พี่พี่คุยกับที่ร้านก่อน ไหนที่ร้านที่พี่สั่งอ่ะ ให้ผมดูหน่อย
เดี๋ยวไปยุ่งไปไหน
ผมไม่ไปไหนหรอกเพราะผมไม่ได้ผิดอะไร ผมจะแจ้งความด้วยถ้าทำกับผมแบบเนี้ยเดี๋ยวดีมันกระชากผมไม่ได้นะเสื้อก็ขาด
โทรศัพท์เนี่ยมันโกหกดีดีเนี่ยที่นั่นแหละไอ้ขนส่งอะที่อะไรเขาบอกพี่เอาเลยครับตีคืนเลยไม่เอาไม่เอา
เออถ้าไม่มั่นใจพี่ยกเลิกก่อนอย่าเพิ่งแกะของไม่ต้องจ่ายตังค์อย่างนั้นโอเค แล้วถ้ามาแกะแล้วมันรับของเนี้ย ผมก็ต้องทำผมก็ต้องเอาเงินไปเคลียร์ที่ให้บริษัทผมเพราะว่าผมปิดงานผมไปแล้ว ถ้าไม่เอาก็คือยกเลิกก่อนได้ผมก็ไม่มีใครเสียหายเลย ไม่แกะของไม่รับตังค์ผมไม่รับตังค์พี่เอาของตีคืนกลับไป ไม่ต้องมาแกะของ ถ้าแกะแล้วไม่เอาผมรับผิดชอบ ใช่เรื่องของผมไหมสองพันพันพันหกพันเจ็ดเนี่ยผมต้องมาจ่ายพี่ไม่ใช่เรื่องของผมไหม
เฟซลบไปแล้วด้วย
อ่าอันน่ะพี่คุยกับทางร้านเอา พี่ไม่ต้องกลัว ผมมีรหัสพนักงาน พี่มีรหัสพี่พี่เลขมีมีเลขเลขพัสดุ ผมเป็นคนส่งให้พี่พี่เช็คในระบบก็เจอแล้วชื่อผม
ต้องโทรศัพท์แล้วที่มันหลอกเนี่ยโดนงั้นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่มามามาเกี่ยวที่ผม ผมเป็นคนส่ง
ผมยังโดนเที่ยวเลย
ผมเป็นคนกลางที่เอาของให้พี่เข้าใจไหมมีหน้าที่เก็บตังค์ก็ตามเอามาของมาให้เก็บตังค์ที่พี่แค่นั้นก็จบ ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนขายให้พี่
ไอ้เนี่ยที่ตรงเนี่ยเคอรี่มันรู้จัก มันบอกว่าพี่อย่าเอาว่ะเนี่ยโดนโดนหลอกนะจะแกะเอาโดนหลอกก็เลยบอกว่าไม่เอางั้นก็คืนไปเลย
เพราะต่างคนต่างก็ไม่รู้ไอ้คนส่งก็ไม่รู้ไอ้เราก็ไม่รู้ ไอ้บริษัทเขาก็ไม่รู้
แต่บริษัทเนี่ยมันรู้
มันไม่รู้หรอกว่าของมันอยู่ข้างใน ถ้ามันไม่รู้ว่าเป็นยังถ้ามันข้างในมันเป็นกล่องใสขึ้นมาเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่ส่งให้หรอก ลูกค้าก็เห็นก็ไม่มีใครเอาหรอก
ไม่ ไอ้คนส่งเนี่ยที่วันหลังนะถ้าแบบเนี้ยน้องบอกเลยจะเอาไหมแล้วมันโดนหลอก
ไม่ผม ประจำอย่างเงี้ยผมเจอประจำแต่
เออ
นี่ไง ผมนึกว่าแกจะเอาไง ผมก็เลยให้ไปแต่ถ้าคนไหนเขาบอกไม่มั่นใจอย่างเงี้ย
ต้องบอก
ผมบอกพี่ยกเลิกไปก่อนเลยไม่ต้องรับของไม่ต้องจ่ายตังค์
ยกเลิกเลยเออ คนนั้นเนี่ยเขาเขาโดนหลอกเขาบอก
มันจะได้ไม่มีใครเสียหาย